เราจะมากดอันนี้กันน้องพุดดิ้งนะคะ ตัวที่อยากได้อยากได้ตัวนี้ ตัวโอโอหรือไม่ก็ตัวละลายสามตัวนี้ แต่ไม่ชอบเฉียงไปเฉียงมาชอบเอง อุ้ย ได้ตัวโอโอที่อยากได้ ได้เลย ได้แล้ว อยู่นี่มองเห็น แต่แกะไม่ได้ เดี๋ยวค่อยไปแกะกันเนาะคนในที่สุดเราก็เจอตัวที่เหมือนจะเป็น destiny ของเรา
ก็คือดารุ
ที่มีตาแบ๊วเหมือนกัน
ดารุมาหน้าแบว
ก็คือดารุมะหน้าแบ๊วฉันรักแรกพบ
เอาดิเอาดิลองดูสามร้อยเยน
ตัวนี้ ตัวที่ชอบคือตัวนี้ดูชิบูย่ามากสีเหลือง
อืมดำดำเลยนะ
สีเหลือง
เออเป็นแบบมันก็
จะได้ไหมคือมันแซบอ่ะ
น่าจะน่าจะโอซาก้านิดหนึ่งนะผิวค้ำๆ
เออสีชมพูก็ได้สีชมพูก็สวยดูโตเกียว
ดูชิบูย่าน่าจะเป็นชมพูเออ
สองสามไป
หมุนเลยหมุนเลยหมุนเลย
อ้าวสีเหลือง
สีชมพู
สีเหลือง
สีชมพู
สีชมพูเหรอ
เออนี่ไง
ไหน
ไม่ให้อาข้าง
อ๋อต้องดู
โอ้ยข้าง
กล่อง
ข้างใน
ในสีชมพูต่างหากพี่จูนฝากถือ
เฮ้ย
ข้างในต้องไปลุ้น
หน่อย มาลุ้นกันเถอะ
กล่อง PAOJUU เขาสวยนะ
สีชมพูใช่ไหมคะยูขายกล่องต่อ
ฉันว่าได้สี
ออกมาเป็น
อ้าสีอะไรอ่ะ
สีชมพู ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวบนสุดเลยเอ้ยตัวม่วงตัวม่วงตัวนี้
อุ้ย ตัวม่วงสีม่วงแซบอยู่
เออ
มันมันมันสีมันเพี้ยนเพียนนิดนึงแต่ว่าน่ารัก
ตัว
สีเพี้ยน
ตัวโอซาก้าปะโอเพราะดำดำ
อุ้ยน่ารักน่ารัก เรามากดนี้ต่ออยากได้ตัวสีฟ้าหรือไม่ก็สีแดงนะ มาดูกันว่าได้ไหม เห็นไหมหัวจะเป็นอย่างนี้เป็นหัวยางเดี๋ยวจะให้ดูโฟกัส
ยังไงนะ
เป็นหัวยางอย่างนี้ค่ะ
เอาแบบนี้ใช่ไหม
ใช่เราเรากินน้ำส้มพอดีแล้วเขาก็ให้ส้มมา
อ่า
ก็เอ้ยเข้าไป
อ่าแล้วก็จะได้ไม่
เอ อ
แล้วอันเนี้ยทิ้ง
ซ้ำ
อะไรนะ
แล้วก็ทิ้งทั้งขวดอย่าลืมนะของจู
ใช่นี่อย่างนี้ เบลมากน่ารัก มาตรงนี้กัน ตกใจเลยคิดว่าจะชนฉัน
เหมือนหมาหน้าเซเว่น
ทุกที่เลยเนาะ นั่งเป็นมาสคอตเลย <laughs> งงเลยเอางี้เลยนี่ก็ยืนจ้อง ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงวัดโทไดจิที่นาราแล้วนะคะทุกคน เอ๊ะ ทุกคนเราซื้อ พุดดิ้งหน้าพุทธองค์มาแล้ว แต่ว่าไม่ได้กินรส cherry blossom มันเลยไม่ใช่หน้าพุทธองค์เป็นหน้านี้แทน
เอาช้อนโลหะก็ได้ครับเอิร์ธ
แล้วนี่คือช้อนที่เขาให้มาเป็นช้อนกระดาษพลาสติกครับตามรอยเราก็จะได้เป็นอย่างนี้แล้วเห็นไหมจวบจวบเราก็มีพี่จูนนั่งเจ็บขาอยู่ข้างหลัง
เอาช้อนโลหะก็ได้ช้อนโลหะ นี่เอาช้อนเหล็ก
เราไปกินกัน
ไม่เอา
อร่อยมาก
เอิร์ธรสอะไรอ่ะอ๋อพี่
เราจะกินให้ดูอ๋อพี่หยองกิน number one เหรอ
ต้องกิน number one สิ to be number one นะ
เดี๋ยวผมขยับที่ให้ครับพี่
ฟิล
เชิญครับ เนี่ยครับ
นี่มีอันนี้ด้วยดำๆอยู่ข้างใน
ตูดเล็กขนาดนั้น
ใช่ถูกต้องนั่ง
ตอนนี้เราก็มานั่งรถบัสนะคะ ชมรอบเมืองนารากัน ให้ดูบรรยากาศรอบๆเนาะนั่งชิวๆไป อ๋อ thank you อุ้ยร้อนแฮะ ร้อนเลย น้องปลาที่ตกแสง เย่ มาเรามากินกันพี่หมิงอุ้ยหน้าเราแสงเข้า
โอเค ร้อนนะ
ร้อน
อืมร้อน
ร้อน <laughs> ร้อนมาก
อร่อยอร่อยอ่ะ
เนาะ
กรอบ
มันไม่เหมือน
ไม่เหมือนที่ไทย
ไม่เหมือนไม่ได้หวานเลยถั่วแดง
วันนี้คือกรอบอร่อย
อร่อย
หอม จบการรีวิว
โอ้ไปเวอร์แมน เกียวโต เกียวโต day two นะคะ ที่นี่ก็คือ station ฟูชิมิ อินารินะคะ ไปกับรถไฟ ร้อน ร้อนมาก oh my god
กำลังแรง
ของหล่อนซีของพี่เอิร์ธเออพี่เอิร์ธก็น่ากินนะ
ๆไม่น่ากินเลย
พี่หอจะว่ามันน่ากินนะมันดูยุ่ยๆดีอะ
เออยุ่ยยุ่ย
เราก็มาถึง ร้านชาเขียว ที่ random ขึ้นมา
ที่ขึ้นชื่อ ที่ขึ้นชื่อที่สุด
ขึ้นหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า แต่ว่าเข้ามานั่งกินนะคะกับบรรยากาศประมาณนี้ นะคะ ไหนให้ดูหน้าร้าน
เขาจะเด่นเรื่องชาเขียว
เขาก็คือเมืองนี้
เมืองนี้เกียวโต
แล้วเราก็สั่งวาราบิโมจิมานะจะดูซิว่าเหมือนที่ไทยไหมของความนุ่มของอันนี้ ถ้าที่ไทยเนี่ยจะเหมือนเฉาก๊วย แล้วที่นี่ล่ะ นี่นะคะความใหญ่มาก สดชื่นมาก ลองดู อุ้ย เธอตดเหรอ
ใช่ฉันตบ เราต้องใส่จำ โรยหน้าท็อปปิ้งนะฮะด้วยไอศครีมนะฮะ soft serve ปึ๊บอ่าหน้าตามันจะเป็นแบบนี้แล้วเราก็ทานไปคำเดียวเลยนะครับ
เป็นไง
อืม
ยอดไหม
หากินที่ไทยไม่ได้นะครับแบบอร่อยมาก
โอเค เดี๋ยวจะไปลองทำตามบ้างนะเราไปกินก่อนแหละรอบทริปนี้ก็คือแค่ฟูจิ อินาริ เสียค่าน้ำไปเยอะมากแล้วก็เหนื่อยมากเสียเหงื่อเสียทุกอย่างแล้วก็หนองน้ำหนองไหลที่เท้า <laughs> ไปกินก่อนละบาย สวัสดีทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปที่คิโยมิสึเดระเย้ แล้วเราก็เปื่อยจนต้องนั่งแท็กซี่นะคะ
ใช่
ให้ดูเริ่มต้นที่หกร้อยห้าสิบเยน
เราก็
ตอนนี้หกพันแล้ว
หกพันแล้ว
ภายในหนึ่งภายในหนึ่งช่วงบ้านไฟแดง
นี่พี่เอ๋นะคะพี่มดนะคะ พี่มิงและพี่อ่องเบียดกันอยู่ข้างหลังแต่ก็ไม่เบียดเนาะมันกว้างขวางใช่ไหม อ่ะเราเข้ามาถึง ซอยถนนคิโอมิสึแล้วมั้ง แล้วข้างหน้านะคะก็จะเห็นตึกสูง แต่ระหว่างทางปะปายก็จะเป็นร้านสินค้าจะเป็น feel นี้หมดเลยนะคะ เส้นทางท่องเที่ยวของญี่ปุ่น ถึงแล้ว คิโยมิสึ นี่ไง เก็บหมด อยู่ยังไงก็เก็บหมด เข้ามา พี่อ๋องรูปหมู่พี่เอ๋มารูปหมู่เร็ว และตอนนี้เราก็มาถึงเกียวโตทาวเวอร์นะคะ อยู่ตรงนี้ข้างหลังปุยไกลไกลๆอยู่เยื้องบน เย่เช็คอินแค่นี้แหละ เจอคนแซบอยู่ทำหน้าแซบอยู่
พี่เอ๋มันพาไป พาไปร้านไหม
เราต้องทำไงถึงจะแซ่บกว่านี้
<laughs> พี่มดต้องลองบ้างค่ะ ไอ้
ต้องดับเลย
อืม
อุ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอ
มันน้ำสลัดยูสุอร่อยมากเลย
อันไหนคือยูสุ
มันเอาเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้ของผมโอเค
อันนี้หนึ่ง อันนี้ยูสุเหรอคะ
ใช่ น้ำสลัดยูสุ
อ่ะเราจะใส่ยูสุ เข้าไปที่ผัก
แต่ลงไป
ฉันกำลังถ่ายหน้าตัวเอง กับ กับพี่มด ต้องฝั่งนี้พี่มดแสงมันถึงจะเลฟลีนี่ยอดดอย
ยอดดอยโตเกียวโตค่ะ
ดอยอะไร
อุ้ยเกือบตอบผิด
<laughs> สวัสดีอยู่กับพี่มิงที่ร้านโซบะแห่งหนึ่ง เย
เอ้ happy birthday PAOJUU อุ้ย
้ อุ๊ยขอบคุณค่ะ
แบตจะหมดหรือเปล่า
เมมเต็มค่ะ อ่ะพี่อ๋องซีตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ ฮิเมจินะครับฮิเมจิ Station ตอนนี้เรากำลังจะไปฮิเมจิ Castle
อ่าแต่ก่อนหน้าที่เราจะไปเราจะต้องแวะกินโซบะก่อน
อ่า แค่นั้นเลย
เป็นโซบะที่ราคาถูกที่หาได้ยาก ก็ไม่ยากแต่ว่ามันมันถูกจนงง แล้วก็มีอันนี้สามร้อยยี่สิบเยน ชอบมากแต่ไม่รู้อะไร เดี๋ยวรออาหารมาเราค่อยมากินกันนะคะ มาแล้วโซบะของเรา อันนี้จะเป็นเย็น ส่วนนี้ซุปร้อนและไข่ดิบ เป็นโซบะเนื้อนะคะ เราถึงแล้วปราสาท ฮิเมจิร้อนมากจนแสบหน้า แล้วก็จะอยู่แค่ขอบตรงนี้ แล้วเราก็จะไป อันนี้คือฮิเมจิ และนี่คือพี่มด นี่ฮิเมจิ นั่นพี่อ๋อง นั่นฮิเมจิ พี่มิง เย้ นี่คือฮิเมจิแล้ว แล้วพี่อ๋อง อุ้ยในนี้สวยมาก
ก็ได้
อุ้ยอันนี้ดีมาก ตอนนี้ก็อยู่ที่ โกเบนะคะ กับพี่มิง และซีอยู่ไหน อยู่นี่ ซี กำลังเดินไปที่โกเบพอร์ต เราได้แตกออกเป็นสามกลุ่มนะคะ มีกลุ่มจูพี่มิงซี แล้วก็
เดิน
เดินอยู่ใช่ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือพี่พี่จูน
ไป เดินกลับ
ใช่เดินนะครับ
ส่วนกลุ่มพี่จูนคือนั่งรถบัสไป
กลุ่มพี่จูน ประกอบไปด้วยพี่จูน <laughs> หนึ่งคนท้วนกำลังนั่งรถบัสตามไป แล้วก็กลุ่มที่ล่วงหน้าไปก่อนก็คือกลุ่มชีเอิร์ธชีอ่อง แล้วก็พี่มดพี่เอ๋นะคะ เราจะตามไปสมทบกันที่จุดนั้น แล้วเขาก็ทำการจองร้านอาหารแล้วมั้ง ส่วนเราข้างหน้าของเรานั้นก็คือโกเบโมโตมาจินะคะ มาชิมาจิอะไรไม่รู้ เหมือนเหมือนตลาด แห่งหนึ่ง ที่โกเบ เดี๋ยวไปดูกัน เราก็เข้ามาในโกเบโมโตมา ชิแล้วนะคะ feel เหมือนตลาดที่เราเดินอยู่ทุกวี่ทุกวัน เหมือนไหมสิ <laughs> แล้วก็ข้างๆโมโตมาจิ แล้วก็มาที่ซอยไชน่าทาวน์นะคะ อยู่ซอยข้างกันเลย แล้วก็อะไรนะ
มีความสาวปี
อ่า ใช่ อันนี้ก็คือเพิ่งหยิบกล้องมาถ่าย จริงๆเดินมาสุดซอย <laughs> นี่คือ map เขาเหมือนเหรียญ โอเค แล้วตรงไปทางนี้เราก็จะเจอ port นะจ๊ะ จบ และเราก็ถึงโกเบ port แล้ว อะไรนะเราเจอรถ ด้วย จะถ่ายคู่กับรถ ดูบรรยากาศนะทุกคน แล้วก็จะมีคนใส่กิโมโนมาเดินรอบๆ กิโมโนคือเขาใส่ได้ทุกที่จริงๆ เย้ ข้างบนนี้คือ port ว้าว อากาศที่รอคอย
สเบอร์ลิงตัวอะไรวะเนี่ย แกะพี่บิงเคยเห็นปะ
จับโปเกมอนกันสามคน
เลย
สามคนข้างหลัง
มาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้าเอาพี่บิง ทำไมผมเอ้ยผมโยนตรงแล้วนะ มันจะมีโอกาส
โอ้ แสงสวยมากพี่จูนรีบ เพราะว่าพระอาทิตย์เข้าหน้า
เอานั้นเลยเหรอ
แสงเหลืองทอง ลองเลือง ฮะ
Tender tender
วันนี้
ให้
โอเค นี่
เขาทำผ้าให้ร้อนก่อน เพื่ออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
โอเช็ด
ผัด
You're getting a free
อ่า
เราถอย
อันนี้
เราถอยห่างเขามานิดนึง
Mm, it is garlic, yeah.
ไม่มันน่าจะเป็น กระเทียมเนาะ
ใช่
กาลิกเนาะ มันเรียกว่า ambush ไม่ใช่อะไร
ไม่ใช่
ไม่เรียกว่า
กระโต ตอนนี้มีผักสามอย่างกินได้ แล้วเดี๋ยวเรารอเนื้อ แล้วตอนนี้เขาบอกว่าหลังจากเขาให้ผักเรามาเขาบอกว่าเชิญกินได้เลย ตอนนี้เลยโดยที่เรายังไม่มีเนื้อให้กินเราไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกัน แต่เราก็จะน่ารักเชื่อฟังเขา เขาเชิญแล้วก็เชิญ
มันต้องกินตอนร้อนๆนี้
หรอ
ไม่ร้อนเลย
ก็เผ็ดซะหน่อยเผ็ด
กระเทียมอร่อยมาก The big one is not is not for us
ก็ปกตินะ
เออไม่ได้หิวเลย
นี่ของชีพี่จูนมีเดียมแร
ผมได้กินแค่เนี้ยนะ อยากกินลิ้นปลาไปฟ้องมือปลา กินก่อนนะครับทุกคนพอละพอละ ทำมาร้อย ถามเจนเดอร์ป่ะ
Kobe มันจะมีคำว่า Kobe ประมาณ